เร็วเร็วเร็วเออมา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  เอาละ เอาละ มาโค้ชดำมาเลยครับมาเลยเดี๋ยวเราจะได้เห็นศรัทธาของโค้ช ของพวกเราทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าลูกศิษย์อยากจะให้กำลังใจกับโค้ชหรืออยากจะมอบศรัทธาด้วยนะ ช่วยร้องนะครับ อ่าเอาไมค์ไมค์ครับไมค์ครับ
เอาอย่างเอาอย่าง
พร้อม เอาพร้อมนับเอานับพร้อมกันนับ สาม
ใจสู้หรือเปล่า
การด้วย
ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ ขออีกครั้งครับ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห เห็นไหมครับ ต่อไปเนี่ย